วันนี้นะครับ ช่างนันจะพามาติดตั้งนะครับ ปีกนก ยางกระแทกปีกนกบนนะครับ ไม่ต้องคลาย torsion bar นะครับ สำหรับรถที่ไม่โหลดก็ไม่ต้องคลาย torsion bar นะครับ ถ้ารถโหลดแล้วก็จะใส่ง่ายนะครับ เหยียบขึ้นขอนไม้แบบนี้นะครับ นะครับ เหยียบขึ้นขอนไม้นะครับ เหยียบข้างเดียวนะครับ ถ้าเหยียบทั้งสองข้างก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ต้องเหยียบข้างเดียวนะครับ แล้วน้ำหนักมันจะกดมาตรงล้อที่เราเหยียบไม้นะครับ แล้วปีกนกมันก็จะเปิดขึ้นแบบนี้ ก็จะห่างนะครับ จะห่าง ไอตัวเก่านะครับ ผมดึงออกมาก่อนแล้วนะครับ ครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ อันนี้ผมใส่แผ่นรองไปแล้วนะครับ เวลาปล่อยลงมันก็จะชิดกว่านี้นะครับ เวลาคนขึ้นมันก็จะเปิดอีกนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งหานะครับ มันไม่ตายตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวล่างก็ติดตั้งไปแล้วนะครับ วันนี้ลูกค้าบุกมาถึงที่เลยนะครับ ถึงอู่เลยนะครับ มาติดตั้งเลยนะครับ แผ่นรองจะเอาไซส์ไหนนะครับ มีให้เลือกนะครับ แล้วก็ test นะครับ งานมือนะครับ จะไม่สวยนะครับ งานมือนะครับ ตัวนี้ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้จะ ตัวเดิมจะสั้นกว่านะครับ สั้นกว่าประมาณ ไม่น่าจะถึง ประมาณครึ่งมิลได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณครึ่งมิลนะครับ ตัวนี้ไปปลายแหลมๆ อย่าไปนับมันเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ